สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ถนนเจริญกรุงนะครับแล้วก็ด้านหน้าของเรานั้นคือ วัดมังกรกมลาวาสหรือว่าวัดเล่งเน่ยยี่นะครับแล้วก็ถัดไปจะเป็น MRT วัดมังกรประตู3นะครับสามารถที่จะมารถไฟฟ้าแล้วก็เดินมาวัดเล่งเน่ยยี่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงประมาณเกือบ5 โมงเย็นนะเดี๋ยวพาไปเดินซอยนี้เป็นถนนมังกรนะมันจะเป็นแบบถนนที่ลัดไป ด้านใน ถนนมังกร นี่เดินไปเป็นเสือป่าอันนี้นะครับถนนมังกรก็คือเข้าไปด้านนี้ได้เลยก็จะมีเป็น ของขายตรุษจีนเนี่ยเยอะแยะเลย โอ้ด้านนี้ก็สวย นี่ก็มีของขายแบบนี่10 บาท20 บาทเยอะแยะเลย สีแดง สวยงาม ไปเดินต่อ5 โมง มีไฟ โอ้สวยจัง เนี่ยมา ถ่ายรูปได้นะนี่เขามาถ่ายรูปกันเต็มเลยที่แบบว่า ถ่ายกับ จุดนี้สีแดง ด้านหน้าเป็นวัดนะครับ เรากำลังเดินไปที่ ถนนเยาวราชนะครับจริงๆอ่ะถ้าใครจะไปถนนแปลงนามแล้วเดินเข้า เยาวราชก็ออกประตู1นะครับ แต่ว่าถ้าใครจะมาตรงถนนมังกรเหมือนซันนี่ก็คือออกประตู3เดินกัน กำลังจะ5 โมงแล้ว คือกำลังจะ5 โมงเย็นแต่ว่าคือความ อันนี้ของ แสงแดดก็ยังแบบสดใส เดี๋ยวขอไปไหว้ แบบข้างนอกก็ได้นะด้านนี้ มาทางนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง สาธุ นี่เลยนะครับ สาธุเจ้าแม่กวนอิมนะครับด้านใน นี่คือถ้าใครแบบว่ามาถนนมังกรเนี่ยสามารถที่จะมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมด้านในได้นะครับ มาสาธุเห็นไหม ประมาณนี้สาธุสาธุ ดูบรรยากาศ ถนนมังกรนะครับ ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเราเดินไปถนนเยาวราชกันต่อ คนจะเยอะนิดนึงนะวันนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันเที่ยวนะครับ คนก็เลยอาจจะแบบเยอะพอสมควร เดี๋ยวเราเดินยาวๆไป แต่ว่าปีนี้เยาวราชเขาไม่ได้จัดงานตรุษจีนอะไรนะ ก็คือเป็นแบบ feel แค่ เป็นแบบขายของอะไรทั่วไปเหมือนทุกๆครั้งทุกๆวันนะฮะ แต่ว่าจะมีการประดับไฟนะทุกคน ไปทางนี้ ถนนเยาวราชอยู่ด้านหน้านี่เอง เดี๋ยวเราก็ไปเดินเล่นกันอีกทีหนึ่งตอนนี้เราก็เดินออกมาจนถึงถนนเยาวราชแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวถนนเยาวราชเรามาเดินตอนกันตอนมืดๆนะเพราะว่าเดี๋ยวไฟเขาก็จะเปิดกันตอนประมาณค่ำๆเนี่ยเดินเข้าไปในสำเพ็งก่อนนะถนนมังกร วันนี้จะพาไปเดินเล่นรอบๆแถวนี้นะครับก็อาจจะเป็นแบบ สำเพ็ง อาจจะเป็นสำเพ็งถนนทรงวาดแล้วก็มาเดินวนแถวนี้แหละ เดินเล่นๆนี่ถนนมังกร ร้านค้าเยอะแยะเลย แต่ว่าถ้าเป็นร้านของกิน สำเพ็งนี่เขาจะเริ่มปิดแล้วนะเพราะตอนนี้5 โมง มันมีแบบร้านของกินตรงนี้ด้วย อ๋อ ชุดแดงชุดอะไรเต็มเลยนะ ชุดของคนจีน ไปเดินเล่นกัน นี่อันนี้ตรงบริเวณ ตลาดสำเพ็งนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปนู่นไปทรงวาดไปเดินเล่น โอ้ โหเนี่ย เยอะแยะของเล่น อันนี้คือเป็นโซนของเล่น เดินตรงไปนู้นไหมล่ะ ตรงไปนู้นไป ลงทรงวาดพอดีนั่น เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตอนไฟถนนเยาวราชเขาจะเปิดตอน6 โมง 6 โมงถึง5 ทุ่มแล้วก็ค่อยแบบ ไปดูไฟตรงนู้นอีกทีหนึ่ง คือถ้าใครมาที่สำเพ็งแนะนำให้มาช่วงเช้านะครับ 7-8 โมงเช้านี่ก็มาได้เลย ร้านค้าเขาจะถึงมันเพราะว่าถ้ามา5 โมงเย็นอย่างเงี้ยเขาเก็บ เกือบหมดแล้วเนี่ย เดินลงไปข้างล่างเลย มีบ้างแต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะแล้วไงนี่ มาเช้าๆเลย นู้นด้านนู้นก็มี นี่ มา ระหว่างทางสองฝั่ง คือเดินลงไป แล้วก็น่าจะต้องเลี้ยวซ้ายนะ นี่คือแล้วก็ ว่าจะเดินไปเล่นแถว ถนนทรงวาดซะหน่อยหนึ่ง แล้วค่อย มืดๆอันนี้ก็5 โมงใช่ไหมเดินเล่นทรงวาดสักชั่วโมง แล้ว6 โมงค่อยไปเดิน เยาวราช นี่ก็เป็นวันเที่ยวนะครับของตรุษจีนปี 2569 คนก็จะเยอะนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราเดินนี่จะทะลุแล้ว ทะลุถนนทรงวาดแล้วนั่น โอ้ย ร้านขายเสื้อเหรออุ้ยไม่ใช่เป็นแบบ เป็นร้านแบบว่ากาแฟร้านอะไรเงี้ย น่ารัก นี่ถึงทรงวาดแล้ว คนมาถ่ายรูปกันเต็มเลย ถนนมังกรนี่นะครับเราเดินจากนู่นเลยจากวัดมังกรกมลาวาสแล้วก็เดินตรงมาถนนมังกรยาวๆเนี่ยนะ นี่ อันนี้คือเป็นแบบซอยต้นๆ เราไปลองเดินดูไป ถนนมังกร ร้านแบบอันนี้น่าจะเป็นร้านชา ร้านขนม ครับอ๋อไม่ใช่ครับโคล่า เป็นน้ำโคล่า อุ้ยไม่ได้มาแบบ ระยะหนึ่งเขาก็เปิดร้าน เยอะขึ้นนะเนี่ย วันนี้เขาทำทางเท้าใหม่ สวยงาม มีร้านขายของอันนี้เป็นของฝากร้านขายของฝากนะฮะ ทรงวาด ทรงวาดตรุษจีน ร้านขายของฝากร้านอะไรต่างๆเยอะแยะเลย นี่อันนี้คือเป็นโซนที่แบบว่าคนฮิตมากโซน ในเนี้ย เมื่อก่อนเขาเป็นแบบสถานที่ถ่ายละครแบบโบราณโบราณ แต่ตอนนี้เขาทำเป็นอันนี้แทนแล้ว อุ้ยแต่นี้ก็มีแบบเป็น แบบนี้เลยเหรอของเขา
เป็นใหม่
อ๋อ โอ้นี่ร้านอะไรเยอะแยะเลย ดูทางไหนดูทางนี้ทางนี้ก่อนไหม ดูทางนี้ก่อนแล้วก็ไปอีกฝั่ง เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเข้าไปเดินดูด้านในกัน นี่ก็จะมีแบบโซนหลายๆโซนนะ ให้เรามาเดินเล่น อุ้ยตรงนู้นแบบ แม่น้ำเจ้าพระยา กำลังสวยเลยตอนนี้กำลังสวยเลยตอนนี้เพราะว่าแดด5 โมง โอ้คนเยอะจริง <laughs> คนเยอะจริง เพราะว่า บรรยากาศมันแบบเนาะ ได้ feel ได้แบบอะไรเลย
มุมนี้ไหม
โอ้ โอ้ร้านค้า โอ้ ร้านตุ้งแช่ โอ้คนแบบ นั่งเยอะมากเลยร้านตุ้งแช่ ร้านตุ้งแช่ นี่ร้านชาเหรอวะ อุ๊ยอันนี้เป็นแบบว่าร้านนั่งดื่มชิลๆ jazz day ของเขามีแบบดีเจวันนี้เป็นเพลงแจ๊ส อ๋อเนี่ยไปดูแม่น้ำเจ้าพระยากันดีกว่าทุกคน ไปดูแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ฝั่งทางนี้ อ๋อด้านในก็มี จุดถ่ายรูปนะ เอออู้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินด้วย อ้าวตรงนี้เป็นโล่งๆแล้ว เอออันนี้ก็ เขาอันนี้ก็ปรับปรุงใหม่เนี่ยกำลังปรับปรุงอะไรเนี่ย ไปดูแม่น้ำเจ้าพระยากัน มุมไหนได้บ้าง <laughs> มุมไหนได้บ้าง โอ้โอ้โอ้เพลงมันมากอุ้ยพระ นี่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ สวยมาก อยากให้ดูบรรยากาศนะ อืม เออ เป็นแบบว่า จุดชมวิว อ๋อ จุดชมวิว นู้นด้านนู้นก็ดี นั่นไอคอนสยาม ตรงนู้นเป็นไอคอนสยามแล้วก็ฝั่งนู้นเป็นสะพานพระปกเกล้านะ สะพานพระปกเกล้าสะพานพุทธวัดประยุรวงศ์อยู่ฝั่งนู้น ตรงนู้นเป็นท่าเรือ ราชวงศ์ ว้าไปเดินเข้าไปในนี้ดีกว่า เดินเข้าด้านในดีกว่า เริ่ม นี่ตอนนี้เขารื้อออกไปหมดแล้วอะครั้งที่แล้วยังมีของขายอยู่นะตอนนี้คือโล่งๆว่างเปล่าแล้วจริงๆทำตรงนี้เป็นแบบ คาเฟ่เป็นไง ใช่ น่าจะมีการมาทำอะไรเพิ่มเติมแต่ละเดือนก็คือจะต่างกันไปเรื่อยๆนะ <laughs> อาจจะไม่เหมือนกันทุกทีหูทุกคนดิ คนเยอะเชียว ให้ดูบรรยากาศ อันนี้เป็นน้ำหอมหรือเปล่า เป็นน้ำหอมเป็นครีมอะไรเงี้ยเนาะ โอ้ ร้านค้า อันนี้เป็นเสื้อผ้าปะ ร้านขายเสื้อผ้า ทรงวาด อ๋อเสื้อผ้าแบบอุ้ยเยอะแยะเลยทุกคนนี่ นู่นนู่นข้างใน มาช้อปปิ้งสินค้าช้อปปิ้งเสื้อผ้าได้มีกระเป๋ารองเท้าอะไรมากมายหลายอย่าง มีชั้น2เลยนะเนี่ย อันนี้ ร้านทรงเวียด เออ น่ารักดี
เกิน250กรัมขึ้นไปเนาะประมาณ280ขึ้นไป
แต่ว่าแบบ คือจริงๆถ้าเป็นถนนท่องเที่ยวก็อาจจะแบบ ไม่ให้จอดรถเป็นช่วงเวลากลางคืนดีกว่าเนาะกลางคืนถึง สายๆอะไรเงี้ยเพราะว่ากลางวันคนมาเดินเที่ยว ร้านอีกา อืม อุ้ยดูเค้ก อุ้ยเค้กเขาน่ากินเชียวทุกคน175 บาท ร้านอาหาร อุ๊ยทำไมร้านนี้คนเยอะจัง ร้านกาแฟ เอ้ยอุ้ยไม่ใช่เป็นร้านของฝาก นู้นด้านนู้นนะคนเยอะจริง เดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งนู้นดีกว่า อุ้ยเขาทำทางเท้าใหม่ด้วยไป ฝั่งท่านนี้ ข้าวเหนียวมะม่วง ไปเดินนี้ อ๋ออันนี้ก็เป็นคาเฟ่เหมือนกันด้านซ้ายนี่ก็คาเฟ่เหมือนกัน ดูร้านขายของ มีทั้งคาเฟ่มีทั้งแบบร้านขายของฝาก อันนี้คืออยู่ใน โกดังเหมือนเป็นแบบเป็น โกดังเก็บของโกดังเก่าอ่ะ อ๋ออันนี้มีอีกโซนหนึ่งนะ ฝั่งตรงข้ามอ๋อมันเขาเป็นร้านค้าร้านบะหมี่ร้านอะไรสักอย่างหนึ่ง จริงๆแถวนี้คือเป็นทำเป็นที่ต้องเนี่ยข้างบนจริงๆทำเป็นแบบคาเฟ่อะไรได้หมดเลยนะเนี่ย เป๊ะอยู่นะ ขอลองเดินเข้ามาดู แล้วคืออยู่ด้านในด้วยทุกคน อ๋อ นี่เข้ามาด้านในได้ อ๋อนี่ไง อ่ะอุ๊ยมันเป็นแบบตึกโบราณสวยๆเลยเนาะ เนี่ย เออทำเป็นอย่างนี้ได้หมดเลยนะทำเป็นร้านค้าเนี่ยอันนั้นคือฝั่งด้านนู้นจะเป็นร้านของกินไง อันนี้เป็นของฝาก นู่นของกินอยู่ฝั่งนู้น ต้องเดินเข้าไปในนู่น เขากำลังทำงานกันอยู่
เขายังต้องสั่งอีก
โอ้ยเนี่ยถ้าฝั่งเนี้ยทำเหมือนกันเนี่ยก็สวยเลยนะ แล้วก็ข้างบนนี่ถ้าเป็นแบบชั้นสองทำเป็นคาเฟ่ สองฝั่งเป๊ะเลยอะ แต่ว่าอาจจะเป็นบ้านเขาหรือเปล่า
โรงงาน
นี่อันนี้ก็คือ เป็นกลิ่นยาจีนเนาะ เดิน เอ๊ะ คือแบบคนเยอะมากแล้วก็คนแบบมาเที่ยวกันเยอะ ด้านนู้นก็เป็นคาเฟ่ ซอยเนี้ยถ้าเราเลี้ยวเข้าไปในซอยเนี้ยเดินทะลุไปจะเป็นแบบถนนเยาวพาณิชย์เนี่ยครับก็เป็นไปทะลุเยาวราชได้เหมือนกัน จริงๆทรงวาดกับเยาวราชเดี๋ยวอยู่แบบแค่ไม่ห่างกันนะนิดเดียว นี่ซอยนี้ถนนเยาวพาณิชย์กำลังก่อสร้าง นี่เต็มเลย แต่ก็มีร้านค้าแบบเยอะนะ เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นต่อ เหงื่อ ทรงวาด ทางเดินชั่วคราว อันนี้ร้านแบบก๋วยเตี๋ยว โรงกลั่นเนื้อ โอ้ <laughs> ฝั่งด้านนู้นโรงกลั่นหมู <laughs> ก็คือ มีแบบ เว้ยเนี่ยจริงๆอ่ะแต่ละจุดอ่ะทำเป็นร้านค้าได้หมดเลยเนาะ อืม อุ้ยนี่อุ้ยแต่อันนี้โคลสแล้ว ค่ำแล้วไง ถนนทรงวาดมีประมาณนี้เลยทุกคนนี่เขาอยู่ในนี้ที่เปิดใหม่อ่ะ อันนี้คือมัสยิด นี่มัสยิด มัสยิดหลวงโกชา มาสยิดเนี่ยด้านในมันจะมีแบบว่าร้านค้าแล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปเขาก็จะมาติดปั๊บ รูปดาราอะไรเงี้ย เอ๊ะต้องเธอนะ ไป อ๋ออันนี้ร้านนวดนะครับ นี่ร้านแว่นตา อ๋อเป็นเค้กเป็นอะไรเงี้ยนะนิดหน่อย อันนี้เป็น
นั่นคืออะไรเอามาใส่
มัสยิด วันนี้ก็มีแบบว่าขนม ร้านเค้กร้านขนมนะฮะ แต่เขาแบบทำ เข้ามาด้านในทางเข้ามัสยิด คาเฟ่ ร้านค้าเยอะมากเลยอ่ะหมวยไอ้กินกูหลงเปาเนี่ย คนเยอะ คนซื้อกูหลงเปาเยอะมาก อันนั้นอะไรอ่ะ ร้านไก่อ่ะ ไก่777โอ้โหคิว กูหลงเปา กูหลงเปาซาลาเปาโบราณ ร้านคาเฟ่ ส่วนมากเขาเปิดถึง6 โมง นี่ไงฝั่งด้านนี้ก็มีร้านค้า ร้านส้มตำร้านแบบของฝากนะครับ ในร้าน คาเฟ่ร้านเค้กอะไรเงี้ย อาคารเก่า
ขอปันปะ
สวยงาม นี่โรงกลั่นหมู เขามีโรงฝั่งนู้นโรงกลั่นเนื้อ มีหมูกับเนื้อนะแยกเอานะใครอยากกินอะไรกันใครกินแบบหมูใครกินเนื้อก็แยกเอา มีสองฝั่ง นี่เดี๋ยวเราจะเข้าถนนเยาวพานิชตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเดินไปเยาวราชนะ ก็จะ ไปเดินเล่นถนนเยาวราช ไปหาข้าวกิน เนี่ยถนนทรงวาดก็จะมีประมาณนี้แหละทุกคน นี่เดี๋ยวเข้าไปในนี้เลยถนนเยาวพานิช เขามีการปรับปรุงตลอดแนวนะก็อาจจะนี่ถนนอาจจะไม่ดี แต่ว่าร้านค้าเขาเยอะนะ แล้วในอนาคตถ้าสร้างถนนตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะถนนเยาวพานิชนี่แหละ จะมีร้านค้าที่เยอะมากดู ร้านอุ้ยร้านนี้แบบร้านน้ำหอมเนี่ย อ๋อเฮ้ยร้านคาเฟ่น่ารักจังเลยอ่ะยังมานั่งดื่มมานั่งดริงก์ตรงนี้ได้เนี่ย อันนี้คือกำลังทำ มีบาร์ด้านบนเป็นร้านผัดไทย นะ นี่ถนน เขากำลังทำทางใหม่ ตอนนี้คือเดินไปเราจะเดินไปเชื่อมที่ถนนเยาวราชนะครับ โอ้ รถมอเตอร์ไซค์ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้น เอา ทำไมกั้นทางอย่างเงี้ย โอ้ เนี่ยเค้กทุกคน ร้านเค้ก วันนี้ที่ท่าเตียนก็มี เดี๋ยวเราเดิน ย้อนกลับไปอันนี้ก็จะไปถนนเยาวราชแล้วนะครับ นี่แต่ว่าแถวนี้คือตึกอาคารอะไรเงี้ยทำเป็นแบบร้านอาหารร้านคาเฟ่ได้หมดเลยนะเพราะว่ามันดูเก่าๆมันเป็นตึกแบบโบราณเป็นตึกแบบบางทีก็เป็นสไตล์จีนอะไรเงี้ยเนาะ ทำเป็นซอกซอยเข้าไป คนเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้แบบสนใจว่าจะอยู่ลึกอยู่อะไรขนาดไหนแค่ทำร้านมาเดี๋ยวตามหาเอง เพราะเดี๋ยวนี้คือ Google Map มันง่ายไง แค่แบบ มีเปิดร้านขึ้นมาเถอะเดี๋ยวคนไปเองลึกขนาดไหนคนก็ไป อันนี้เดี๋ยวเขาทำถนนไปประมาณนี้แหละ อันนี้ เดินมาสิ้นสุดแล้วนะ ที่เขาปรับปรุงใหม่ ด้านในเป็นศาลเจ้า